ฮะ กวางตุ้งเอาแล้ว เอาแล้วเต็มจานแล้ว ผักเต็มจานแล้ว รออีกจักบึดนึงนะคะรอคนเข้ามาเพิ่มอีกจักบึดนึงก่อน สวัสดีค่ะที่เข้ามาแล้วนะคะรออีกบึดนึง <laughs> รออีกแป๊บนึงให้คนเข้ามาเยอะๆก่อนนะคะ
หน่อไม้นี่เด้
ฮะมีหน่อไม้อยู่บ่
เอากันหน่อไม้เอ้ยอุ้ยนั่นเด้แซ่บเกินตัว
เออเอามาให้ชิมนะ
จืดเลย
สวัสดีค่ะ ถ้ามันจืดเติมปลาร้าเอาเดี๋ยวนี้เด้อเติมปลาแดกเอา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนุ้ยสีพาแซบมาอีกแล้วมื้อนี้ สวัสดีค่ะนุ้ยสีพาแซบมาอีกแล้วมื้อนี้ กับเมนู ตำขนมเส้น ตำขนมเส้นนะคะตำขนมเส้นกับผักค่ะ <laughs> มาเด้อไผยังบ่ทันได้กินข้าวเห็นชัดปะคะตำขนมเส้นกับผัก ผักเยอะๆวันนี้นะคะ มีอันนี้นะคะไม่กินกับ ต้นทานตะวันอ่อนต้นทานตะวันอ่อนที่เพาะเองปลูกเองนะคะ รสชาติมันออกมันๆ รสชาติของต้นทานตะวันอ่อนนะคะที่เขาเอามากินสดเนี่ยค่ะ รสชาติมันเหมือนเม็ดทานตะวันนะคะที่เขาแกะแล้วกินข้างในมันนะแต่ว่ามันสิรู้สึกเหม็นเขียวสำหรับคนที่บ่มักผักนะคะจะรู้สึกเหม็นเขียวมันจะบ่มันนัวแซ่บคือเม็ดมันนะคะแต่ว่าตัวเนี้ย จะมีคลอโรฟิลล์หลาย นี่ค่ะต้นทานตะวันอ่อน รสชาติของมันจะมันๆเอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะ ต้นทานตะวันอ่อนเนี่ยค่ะ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อย <laughs> แม่นยูเทอร์คันผู้ใดมักกินผักนะแซ่บเบิด นี่ค่ะแซ่บ นะคะ ผัดน้ำมันหอย อันที่เมนูที่นุ้ยซีมักที่สุดของต้นทานตะวันคือเอาไปใส่แจ่วฮ้อน เอาไปลวก ในแจ่วฮ้อนนะคะกินแจ่วฮ้อนแซ่บค่ะเมื่อคืนนี้กินแล้ว มื้อนี้มีเรดิสเหมือนเคย เรดิส ยังบ่เบิดไปลักของเพิ่นมาแช่ตู้เย็นไว้ยังบ่ทันได้เบิด ถั่วลันเตานะคะ หอมแขก วันนี้ได้อันนี้ด้วยวันนี้ได้อันนี้มานำมะระค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีกวางตุ้งเหมือนเดิมค่ะ มาค่ะมาค่ะกินแซ่บๆนำกัน มื้อนี้ได้อันนี้พร้อมดอกสิกินเบิดวันนี้คือหลายแท้สวดจานกับเบิดคือเก่าเนาะ อัน หน่อไม้ที่เพิ่นนั่นดองเข้มเพิ่นเคียนดองเข้มไว้นี่ค่ะ อันเอื้อยข้างบ้านเพิ่นต้มแล้วก็เพิ่นเอาไปขายตลาด ถุงละ10 บาท 20 บาท <laughs> ต้มเรียบร้อยนะคะเพิ่นต้มเรียบร้อยเอาออกมาล้างต้มเรียบร้อย พร้อมกินนะคะซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้นี่ค่ะอันนี้มันเส้นมาม่าเด้อค่ะเด้อหน่อไม้เคียนน่ะหน่อไม้เคียนหน่อไม้ดองเข้มเพิ่นเอาออกจากถังมาแล้วก็ล้างแล้วก็ต้มเรียบร้อยพร้อมกินนะคะ มาค่ะมาค่ะกินแล้วค่ะ มื้อนี้มีส้มเนื้อพร้อม ส้มเนื้อ อยากกินจุเนื้อบ่มีหมู่กิน <laughs> อยากกินจุเนื้อบ่มีหมู่กินกินส้มเนื้อแทนกันแล้วกันนะคะเนาะ นะคะ นี่ตำข้าวปุ้น แซ่บๆนัวๆกับผักหลายๆคำแรกคำแรกคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆปมๆ กับเรดิช เอามาแช่ตู้เย็นไว้แซ่บ มันเย็นเย็นกรอบ แต่มันสิคืน คนบ่มักผัก สิว่ารสชาติมันคืนบ่แซ่บนะคะ บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงควบแลงเลยเนาะข้าวเที่ยงบ่กินน่ะมันสิจ่อย กินข้าวแลงมันค่อยอ้วน ตำข้าวปุ้น เผ็ดนัวเข้ม ต้องได้รสชาตินี้ค่อยสิกินกับผักแซ่บนะคะ ถ้าตำบ่เผ็ดจืดนี่ กินกับผักก็บ่แซ่บ ไผบ่ทันกินข้าวแลง ไปหาข้าวมากินซุ่มกันเด้อค่ะ หน่อไม้เคียน เพิ่นต้มเรียบร้อยแล้ว ซื้อมาแล้วก็โมมเข้าปากเลยเด้อ แซ่บค่ะ ต้นพันธุ์ตะวันอ่อน น้องสาวปลูก นะคะ แต่คนปลูกก็ได้กินถุงเดียวค่ะ <laughs> แบ่งเป็นถุงละเศร้าละเศร้าขาย บ่พอลูกค้า เถียงกินน้ำเขาเอาด้วยนี่ เขาปลูกแล้วพ่อลูกค้าเขาเถียงเอา จงมาให้กินแน่ครับ <laughs> ผู้ใดสั่งแก่ไว้กับบ่ทันได้กะ รออีกจังหน่อยนะคะ ว่าเพิ่งเอาลงดิน เมื่อเช้านี้ หอมกัด แนวกินแก้เหนื่อย ได้กินน้ำปลาร้า ได้กินน้ำปลาร้าเมนูปลาร้าแล้วเมนูอิหยังก็ได้ว่าแต่มีปลาร้านี่ แซ่บหลายนี่ หายเหนื่อยเลยค่ะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง กับผัก กินผักกับตำข้าวปุ้นถาดใหญ่ๆ ถาดใหญ่ปานใดก็เบิดคือเก่า ถาดหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ คนมักเนาะค่ะเนาะ <laughs> งานยึด เก็บไว้ข้างหลังก่อนผม เขาว่าต้นหอมนี่แก้หวัดได้ นุ้ยศรีได้กินทั้งหอมแขก ทั้งต้นหอม สมเนื้อค่ะ ซื้อมาจากตลาด คิดอยาก ผักใกล้สิเบิดตู้เย็นละ <laughs> สิได้ไปซื้อมาตุนใหม่ๆละ เผ็ดหอมแขกกับต้นหอม เป็นไร มาละค่ะ จุกกันแล้วตอนนี้ ข้าวเที่ยงไม่ได้กิน ไม่ร้อนกิน ข้าวเช้าก็กินหน่อยนึง ข้าวเที่ยงไม่ค่อยกิน กินกาแฟเราอยู่ได้ฮอดค่ำ ค่ำมาสั่นนี่บัดนี้ <laughs> บ่ได้กินข้าวนอนบ่หลับ เขาแล้วพากันกินเที่ยง ค่ำเราบ่กินนะค่อยสิจอย ตอนนี้มีความรู้สึกว่า อ้วนกะยามันว่าแต่มีความสุข เผ็ดหลาย แต่ก็แซ่บ บ่เผ็ดมันบ่แซ่บเนาะ มักเล่นค่ะ ท่านกินเรื่องไห่ <laughs> ท่านกินเรื่องไห่ก็กิน มันเผ็ดเด้ มื้อนี้มีคิวมื้อนี้มีคิว มื้อนี้เขียนคิวซุมื้อคิวโล่นไปเบิดเลย กินน้ำกันค่ะเผ็ดหลาย เผ็ดเผ็ด <coughs> หาตัวซอย บ่แม่นเส้นมาม่าเด้อค่ะนี่ หน่อไม้เคียน หน่อไม้ดองเค็มหน่อไม้เคียนเอามาต้มละ มื้อนี้สับเผ็ดก็ซุมื้อ เมื่อยหลายอยากซวง ตอนเนี้ย ทั้งกินทั้งนั่งไห้ <sighs>
ขอให้จิตสามทุกทั่วหน้าอย่าทุกคน คุ้มครองที่ข้าทำบุญช่วยอำนวยจุลผล สุหัสสาวิถีทางลิ้น ตังปะเอทะโวมะตังให้สิ่งสามอย่างลงให้รู้ถึงว่านิพพาน อิมินาบุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ ด้วยบุญที่อุทิศ ด้วยบุญที่เราทำและอุทิศให้
และดิดค่ะ ทั้งขมทั้งเฟือน ทั้งเผ็ด
เยสตามินาธรรมายาวา
เผ็ดหลาย
โสมามัง ชั่วและเองให้รู้ใจ ว่าเราเข้าถึงนิพพาน ทัสสันติสัพพะทาเยวาสัตตาคาโตทะเวทะเว มาลายสิ้นจากสังขารทุกทุกภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญารัตเต สุโข รัตเตโขขีจันมหินา
ถ้ากินตำบักหุ่งเผ็ดๆ
ปัญญาอันประเสริฐ
บ่ได้กินผักเข้าไปนำเนี่ย บ่ได้กินบ่ได้ปานนี้เนี่ยมันแสบท้อง
มาลาลาพันตุโนกาสังกาตุ จาวินิเยสิเม พุทธัสสะภิกขุมา สิ่งทั้งหลายที่ต้องผู้ลายทำลายล้างสะเทือนตน พุทธานุภาวโรนาโถนะโมนาโถวรุตตโม พระพุทธผู้บรณาพระธรรมผู้ที่ นาหุปัจเจกพุทโธ
มื้อนี้สิกินโดนบ่ได้
นาโถตาโรมานัง ปัจเจกพุทธโสมภาคุปโสทิสุขโย เอสุตมานุภาเวนะ
มื้อนี้สิกินโดนกินหลายบ่ได้
พันตุมา
เพราะว่า จงท้องมากินอันนี้ อยาก น้ำฟักทองมาสั่นเพิ่นว่า
ทาเวนามโล
ให้เพิ่นใส่เม็ดแมงลักมานำ
ช่วย
ก็เลย
ท่าน
สิกินอันนี้นะซับนี่ล่ะผักพวกนี้ก็สิเก็บล้างเข้าตู้เย็นคือเก่า มื้อหน้าค่อยสิมากินให้เบิ่งใหม่นะคะ มื้อนี้กินซ้ำนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าสิไปกินน้ำ ฟักทอง <laughs> มื้อนี้พ้อกันซ้ำนี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ